สถานการณ์ความมั่นคงในระดับโลกจนถึงภูมิภาค ในปัจจุบันมีความผันผวน ซับซ้อน และก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง ดังจะเห็นได้จากสงครามและความขัดแย้งที่ยังคงปรากฏให้เห็นในทั่วทุกมุมโลก อาทิ สงครามรัสเซีย ยูเครน และความขัดแย้งในทะเลจีนใต้เป็นต้น ซึ่งเมื่อผนวกกับการที่โลกได้ก่อเกี่ยวกันด้วยโลกาภิวัตน์จึงทำให้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในภูมิภาคหนึ่งส่งผลกระทบต่อภูมิภาคอื่นๆในหลากหลายมิติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ล้วนเป็นสิ่งท้าทายที่กองทัพเรือจะใช้ในการพิจารณากำหนดทิศทางในการบริหารจัดการกองทัพให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ความมั่นคงและปัจจัยแวดล้อมภายนอกต่างๆในปัจจุบัน สำหรับในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น กองทัพเรือได้มุ่งเน้นในการเสริมสร้างรากฐานที่มั่นคง ตลอดจนยกระดับกองทัพเรือให้ก้าวไปสู่ความเป็นสากล ทันสมัย มีคุณธรรม มีความยั่งยืน บนพื้นฐานการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยกองทัพเรือได้กำหนดทิศทางการบริหารจัดการกองทัพอย่างเร่งด่วนจำนวน สาม ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง เสริมสร้างกำลังกองทัพให้มีความพร้อมตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยมุ่งเน้นการพิทักษ์ รักษา ปกป้อง และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความจงรักภักดี การทบทวนยุทธศาสตร์และกำหนดโครงสร้างกำลังรบให้สอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไป การพัฒนาศักยภาพกองทัพเรือทางฝั่งทะเลอันดามันให้เกิดความสมดุลตามแนวความคิดทางยุทธศาสตร์ สองฝั่งมหาสมุทร สาม พื้นที่ปฏิบัติการ รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาศูนย์นวัตกรรมทางเรือและทางทะเลเพื่อให้เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของกองทัพเรือ นอกจากนั้นกองทัพเรือจะสนับสนุนการบูรณาการขีดความสามารถในการปฏิบัติการร่วมด้วยขีดความสามารถของกำลังทางเรือ อากาศยานไร้คนขับ การปฏิบัติการด้านสงครามไซเบอร์ ตลอดจนการนำระบบการทำสงครามที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางที่ได้รับการติดตั้งและทดลองใช้งานเรียบร้อยแล้ว มาสนับสนุนการปฏิบัติการร่วม ด้านที่สอง การพัฒนาความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยมุ่งเน้นการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับกองทัพเรือมิตรประเทศ โดยมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย การฝึกผสม การฝึกร่วมผสม และการลาดตระเวนร่วมกับกองทัพเรือมิตรประเทศ การจัดและเข้าร่วมการประชุมทวิภาคีและพหุภาคี นอกจากนั้น กองทัพเรือยังได้ส่งเสริมให้ผู้บังคับหน่วยกำลังระดับภูมิภาค ได้แก่ ทัพเรือภาคต่างๆ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด และหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ได้มีการกระชับความสัมพันธ์กับผู้บังคับหน่วยกำลังมิตรประเทศที่มีพื้นที่ปฏิบัติการติดต่อกัน และด้านที่ สาม การยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการกองทัพ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศและสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาจากประชาชนนั้น กองทัพเรือได้มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพล โดยการดำเนินโครงการก่อสร้าง ปรับปรุง และซ่อมแซมที่พักอาศัยให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี และเพียงพอกับความต้องการ การเปลี่ยนผ่านกองทัพเรือให้เป็นหน่วยงานดิจิทัล เพื่อการพัฒนากองทัพให้มีความทันสมัย ตามกรอบของการขับเคลื่อนนโยบายด้านดิจิทัล เพื่อสนับสนุน Thailand สี่จุดศูนย์ โดยนำเทคโนโลยีที่สำคัญได้แก่ Big Data ปัญญาประดิษฐ์ มาประยุกต์ใช้ รวมทั้งการรักษามาตรฐานในการดำเนินการตามการประเมินด้านคุณธรรมและความโปร่งใส ของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ให้อยู่ในระดับเดียวกับปีที่ผ่านมา ซึ่งกองทัพเรืออยู่ในระดับที่หนึ่งของกระทรวงกลาโหม นอกจากนั้น กองทัพเรือจะได้สนับสนุนรัฐบาลในการดำเนินโครงการเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ในส่วนที่กองทัพเรือรับผิดชอบ ให้เป็นไปตามแผนงานอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ทั้งนี้ กองทัพเรือจะได้นำนโยบายไปขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม โดยการมุ่งเน้นการเป็นกองทัพเรือที่มีคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส ตรวจสอบได้ เพื่อนำไปสู่การเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ